โอ้ขันปลาใหญ่ถือมันสิบ่ดึงเบ็ดหักคุณบ่ครับเนี่ยปึ้งปึ้งปึ้งครับถือแล้วบ่ครับพ่อ
เดี๋ยวต้องกระนั้นของจริงเนี่ยบานนี่แม่นปลาเข็งเนี่ย
ฮึ ฮึพูดอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นลูกพี่
เอาแล้วเอาแล้วพี่น้องบานนี่
ขอคอยหลักได้ใส่คอยหลักได้ใส่
อืม <laughs> สวัสดีค่ะ เอาอะไรไต่หน้าตั้มแมงมุมมุย
ว่าดังๆนะครับ
สวัสดีค่ะพ่อที่ไหนล่ะ <laughs> พ่อพามายามเบ็ดจ้ะแต่ว่า
ก็บอกพ่อแม่พี่น้องได้แม่ว่าเฮาสิมาหยังไปหยังครับ
เอากำลังสิเว้าพ่อพามายามเบ็ดแต่ว่าพ่อใส่บ่วงหนู
เอา อ่าครับผม
เออ
นี่แหละครับบรรยากาศตอนเที่ยงๆครับผม อยู่ริมหนองกุดกว้างครับ
สวัสดีครับพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนครับ
พ่อน้อยหมวกแดง
นี่ด้านหนูครับพี่น้องพ่อน้อยกำลังหามองซื้ออยู่อันเมื่อคืนนี่มันกินหอยอยู่หั่นละเอาสมวกซับไปอันพอดีสมวกมันไปเฮ้าหนูครึ่งนึงแล้วไปติดไม้ครึ่งนึงครับไม้ซ้ำแขนมันเลยหนูมันได้ดิ้นรุดออกไปแต่ว่าเบื้องลักษณะทางมันจะมีหลายตัว
เบอร์
ตัวนั้นอาจจะบาดเจ็บอยู่
เบอร์
เล็กน้อย
กำลังอยู่โรงพยาบาลครับตอนนี้
<laughs>
คันมันคนก็
หรือมันมีเฮ้าเลิกเพราะมันค้ำไม้ก่อนไหมโอ้ยตัวบักใหญ่หนึ่ง
มื้อนี้สิมายามดางครับผมบรรยากาศเย็นสบายอยู่หนองกุดกว้างหา
จักหน่อยอย่างเราพาไปยามเบ็ดยามด่างครับพี่น้องเออ
ปูหาปลาหาเบ็ด นี่ครับเย็นบ่เย็นก็เบิ่งแต่ลมพัดแล้วครับนี่ครับเออกะทิน้อยคือปิดคักปิดแน่แต่ครับ
โอ้แดดเที่ยงเด้อนี่เฮ้ยตั้ม
นี่แหละครับหลายคนสงสัยว่าพ่อน้อยมาสับปลามาเอาสมวกแท่งปลาอยู่แถวใดก็อยู่แถวๆนี้แหละครับผมยามกลางเว้นเป็นจังซี่แหละครับเฮ้อเอาถือตัวนั้นพ่อ
บ่แม่นได้ลูกเมียปลาเข็ง
โอ้ยอีหลีดิครับ
เอ๊ะพ่อปลาเข็งซื้อตัว
โอ้ย โอ้ตกใจหมด
<laughs> นี่แต่ปลาแล้วพ่อปลาเข็งซื้อลองเบิ่งตัว
โอ้ยเนาะ โอ้
อยู่ถือปลาเข็ง
<laughs> นึกว่าปลาถือเบ็ดบ่ลูกเนี่ยปลาเข็งเด้อครับพี่น้อง
โหตำแนวมาเห็นแต่เบ็ดว่าอยู่ขวาคือบ่ตื่นเต้นอีหยังวะเนาะครับนี่ครับปลาเข็ง
ก็ก็หลังไว้แล้วมันแล่นแสวน้ำดินนี่แต่ปลาเข็งแล้วพี่น้อง
อืม ครับผมปล่อยให้แล้วตั้มไปลุ้นกันไปเรื่อยๆครับนี่เบื้องหลังนี่ครับผมโอ้ขันปลาใหญ่ถือมันสิบ่ดึงเบ็ดหักคุณบ่ครับเนี่ยปึ้งปึ้งปึ้งครับดึงไปดึงไป
เบ็ดดงละห้าบาทคนได้ลูก
โอ้ย ครับย่างอ้อมไปนี่ครับอ้อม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 ไกลเด้ครับนี่ เกือบสามกิโลได้นะครับสองกิโลกว่าครับ ฮะ เอาบ่บ่ทันเหตุการณ์มู่อีกแล้วข้าจะบอกอยู่ครับถือแล้ววะครับพ่อ
ไปเบิ่งกันนะลูกของจริงเนี่ยบานนี่แม่นปลาเข็งเด้อเอาค่อยๆเป็นคนพยายามเด้อ
ฮึ ฮึ อันนี้ของจริงบ่ครับนี่
ทอดขึ้นมาเลยลูก
โอ้ยปลาคอครับผมปลาคอ
เออมีต้องย่านลูดเบ็ดของแท้
พูดอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นลูกพี่
<laughs> เอาแล้วเอาแล้วพี่น้องบานนี่
ขอคอหลังได้ไส้คอหลังได้ไส้นี่ปลาคอครับปลาคอ
อืม
ฮึบ ฮึบ
เอาคือข้าเนี่ย
เออดึงหญ้าขึ้นมาเลยลูกเอาห้ามหญ้า
เฮ้ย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 หลุดหลุด
อืมรู้ดอก
มีรุดแล้วลูกก็ดีอยู่
เฮ้ย
แม่นพอลืมเอาอัน้
โอ ตัวแรกแข่งหมานะครับผม
นั่นมา โอ้
มา
มันไปเสียวเพเลยนี่ดู
มากับไส้คือหมาเนี่ยครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราบาดเจ็บ
โอ
อืม้
ย ครับ
งูจะมากัดมันได้นี่เนาะ
มันเลยดิ้นหนีเนาะครับเนาะ
เบิ่งลักษณะ
โอ้ย
เป็นห้อยเลื่อนๆงูนั่นละงูที่พ่อเคยว่าฟังมีได้พิษดอกงูอัน
นี่นาคอนด้า
นี่นาคอนด้าน้ำเนอะ <laughs> โอ้ปลาเข็งตัวพวกใหญ่ปลาคอตัวมีใหญ่ปลาเลยครับมากินปลาคอพร้อมงามแล้วครับ
เต็มแรกแข่งหมานะครับผม
เดี๋ยวเสื้อไว้ใหม่เด้อครับพี่น้อง
เอาเอาเอาน้ำลงจังน้อยนะครับ
เอาแล้ว
เยี่ยมนี่
นี่เด้อ
อย่าว่าเด้อได้ปลาคอหน่อย
เบิ่งเบิ่งวิธีการใส่เบ็ดครับผม
ถุงพะแยงเขาพออยู่รถหลวยครับ
อ๋อเกาะหลังเลย
เกาะสันหลังนี่แหละ
โอ้
บานไปเสื้อกันนะลูก จุ่มน้ำลงไปประมาณนิ้วมือนึงเด้อลูกเด้อเสียบแน่นๆ ศูนย์กลางให้มันอยู่ตรงที่เป็นแปลนนั่นแหละอย่าให้มันถึงสลามไม่ได้ลูกไปเกี่ยวสลามถอยหลังถอยหลังมาอีก
มาเอาใจซอยหนองไส้ครับผม
<laughs>
ชั่วโมงนี้สิปักเบ็ดได้บ่ครับ
เดี๋ยวพอ พอเอ็ดตัวอย่างเขาเบิ่งจากหลังก่อนก็ได้เดี๋ยวเอ็ดเบิ่งเด้อวิธีปักเบ็ด แบบนี้ลูก นี่เดี๋ยวบอกวิธีมีคันนี้บอกวิธีเสือจะเคย
นี่ครับ
พอจับเคยเงาเงาจังหน่อยนึงเสียบลงไปเลยลูก
ถึงสิเป็นผู้หญิงก็ต้องเรียนรู้ไส้หาอยู่หากินไว้ครับ
นี่ อยู่ระดับนี้แหละลูก
เอามวนอย่างเดียวเด้อเดี๋ยวนี้
แต่ต้องให้มันสีแน่นๆจักหน่อยเด้อหาเจอบักกิโลมันมีอยู่
เบิ่ง
<laughs> เนี่ยได้เฟื่อไว้
อันนี้คือให้มัน ไอ้
เพื่อมันแล่น
ลงน้ำประมาณจัก
ประมาณ ค่านิ้วมือพอแล้วลูก
ส คานิ้วมือคือคานี้ครับ
คือเวลามันแล่นไปเฮ้เบ็ดมันล้มลอยลงเวลาปลามันละกินมันละกินทางหน้าเด้มันละสอบทางหน้า
ตอนนี้ปลาเค็งนะหาสวกินปลาซิวอยู่
เออมันละสอบทางหัวปลาเข็งเนี่ยมันละมาที่
<laughs> เป็น
ดวงเบ็ดพอดี
วัฏจักรแหละครับพี่น้องครับ
ปลาซิวก็มา
ปลาใหญ่กินปลาหน่อยไปเรื่อยๆครับผม
ต่อได้ครับพี่น้อง
คนก็กินปลาโ
ลองว่า
อ้าวห่วย
อ้โห
แล้วได้ไปเอาถุงพะแยงมาซื้อละลูกอยู่หน้ารถเขาคนละ
เดี๋ยวต้องไปเอามาข้าวเขาเดียวครับ
เอออยู่ถุงถุงไฟ
อันนี้รีสอร์ทหลังที่หนึ่งจ้ะ
ได้สวัสดีแฟนคลับนะครับ
ค้างคืนสองร้อยชั่วคราวร้อยห้าสิบบาท
สวัสดีครับผมตั้มลูกเขยพ่อน้อยซอยเดิมครับ
สวัสดีค่ะ
ไปเอาถุงหางแยงมาเรียบร้อยแล้วครับ
ฝาเสื้อถุงต่อไป เดี๋ยวมันระโดดเนาะ
พ่อน้อยก็ได้ใส่หมวกแดงขึ้นเลยครับพ่อ
<laughs> ลูกสาว ลูกสาวซื้อมาแล้วหอยคือมีเชื้อลูกแต่เนาะ
บ้านเนี่ย
พ่อเซอร์ผมว่า
ไม่นี่ว่าไปได้เป็นพ่อน้อยซอยเดิมเลยครับพี่น้องวันนี้
พ่อน้อยหมวกแดง
ครับ
หลังนี้ก็มีแค่ร่อนหรอกครับพี่น้องเนี่ยปลาเข็งครับ เพราะว่าปูมันร่อนมาแล้วก็เลยเอาปลาเข็งมาล่อแล้วครับ
เมื่อหลุนหลังหนีกันครับ
กินแต่เนื้อครับพี่น้อง
อืมคือหัวจะคว่ำนะครับพ่อ
<laughs> ยังว่าละ
ครับ
โอ้มันเซลกินท่าเลยกินได้แต่เนื้อเสย
แต่ว่าความรู้สึกต่ำรู้สึกว่าปลาฟังทางนี้มันจะมีปลาใหญ่กินปลาใหญ่ มีปลาใหญ่มากินเบ็ดนี่ดีกว่าฟังทางพุ่นครับผม
มันมันบอนดีฟังนี้ก็เลยห้ามมาเสือฟัง
เพราะว่าด้วยภูมิทัศน์ด้วย
มันบอนให้ตัวเลิก
ต้นไม้ด้วยอย่างต่างๆเนี่ยมันเหมาะสำหรับการดำรงชีพครับท่าน
แต่ว่า บัตรถือปัดโตมีใหญ่ครับบางยาหันเนาะไปลุ้นต่อครับพี่น้อง
คันถือนี่รุ่นนี้ไม่แต่แบบโอ้ ถ้าเบิ้งได้ครับเด้อ มาซ้ายมา ได้บ่ได้ใช้รองเท้าบูทมากมากครับพี่น้องครับ ต้องยางระวังจะหน่อยครับผม
ใช่ใช่ใช่
โอ้บักหอยนี่แล้วมัน ใหญ่คักใหญ่แน่เลยครับ เกิดมาจากศาสตร์หรือบุนี่ โอ้คักอีหลีครับเอาไป
เก็บคน
เป็นยังไงครับพ่อหลังนี้ครับ
เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งคันเบ็ดลุ้นไหมสิเนาะ
โอ้
ไม่อยู่ค่าเป็นลำครับพี่น้อง
หวังผลในตัวนี้ครับพ่อ
กะ ห้าสิบห้าสิบ
<laughs> นี่ครับยังไงเลยครับ
ยาวสองเมตรไปละ เหยื่อปลาเข็งคือเก่าแล้วครับพี่น้องไป ต่อเถอะ
งานกันว่าทั้งคู่น้องกุดกว้างครับ ฝนตกลมแห้งครับเบิ่งนะครับ เถียงหน้าหลังคาไปหมด ไม่เห็นแม้แต่นั่นเลย เป็นอะไรครับทราย ตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ
คนใจน้ำเยอะ
<laughs> คนสนามเยอะๆ ลงกันไปเรื่อยๆครับมื้อนี้ โอ้อยู่ห่มนี่เย็นสบายดีครับ ต้นไผ่กอไผ่ มาครับพี่น้อง
ๆอืมผลงาน
คือเอาหน่วยอ่อนไปดูนี่นี่นี่ถ้าจะเก็บมากระถินได้เป็นต้น
มี
งามเลยมากระถิน
เอามันอ่อนจุ
มากระถิน
พยายามดังครับบัดนี้ครับ
อ่อนเดี๋ยวจะยามมองซะก่อนลูก เพราะเราลงยามคนเดียวเด้อ
ครับพ่อ
เนี่ยพี่น้องเบิ่งเส้นโคกก็ได้มันอยู่จ่ออยู่
อยู่จ่อๆอยู่เนาะครับเนาะ
ได้แนวถือบ่เนาะพี่น้อง เมื่อเช้านี่มีได้ยามครับ ออกมาซื้อเบ็ดไว้แล้วล่ะ ว่ามันสายแล้วก็เลยกลับบ้านครับกำลังมายามนี่ละ โอ้ใส่น้ำไหมเต็มมากละเลย ล้างเอาดีๆก่อน ว่าพายุแล้วเฮามืออื่นบ่ลูก
ครับ
ฮะพอได้ลุ้น <laughs> เสือรอพายุได้ครับ
จักมือใดบุครับเขาเจ้าว่าสิออกเขามื้อนี้ผัดมื้อนี้บ่ตก ผัดมื้อนั่นผัดตก แต่ว่าก็จังหวะแล้วครับฟ้าฝน
รอเนาะ
มันก็เอาแนวนอนบ่ได้ครับผม
ประมาณที่ว่า
กฐินหน่อยเอ้ย ครับมาลุ้นดังกับพ่อน้อยครับ
โอ้มีท่านเห็นจักโตอยู่ครับพี่น้อง อ่ะกางไว้นี้ละรอพายุ ถ้าพอได้ลุ้น เราไข่น้ำออกกัน
คันน้ำมารวดเลยดางมันสิบ่จมมันสิบ่ลอยไปหยังจั่งซี้หรอครับพ่อ
มันพอกับคือน้ำมาแห้ง
อ๋อ
ย่านแต่มีน้ำแบบนี้
ครับ
มันตกมาแห้งแล้วจะลุงมาซึกแล้วป่ะ
ครับ
ซึกจะลุงต่อ
อยากให้น้ำเข้านี่สะดุ้งนี่ ต้องเอาออกก่อนพี่น้องครับผม
พอติดเราเพ่งมันทาง
แม่แม็กบอกว่าเฮ็ดสะดุ้งค้ำฝนไว้ครับผม <laughs> ต้องเอาสะดุ้งออกก่อนฝนจั่งสิมาน้ำแข็งจั่งสิเข้านะครับ คือบ่ซุนบ่ตึกบ่ตักแล้วเนาะพ่อเนาะมื้อนี้
นี่ตูนเลยวะลูก
ครับ
มื้อแรกก็คือพอได้การอยู่เมื่อวาน
แต่ว่าน้ำเย็นดีคักขนาด
มื้อนี้มีตูนเลยพี่น้องเอ้ย นี่ท่านเห็นจับโตอยู่ครับ
โอ้ยังล่ะครับพ่อครับ
ปากกาปากกาพี่น้อง
ใส่ครับพ่อครับโอ้ ขอลงสักหน่อยครับพ่อ
โอ้ยงามเลย
เย็นๆครับผมอุ้ย
โอ้ยว่าแม่นละเห็นอีกจักโตพี่น้องเอ้ยนี่ผมก็เห็นนี่
ตอนแรกนึกว่าจะสิบ่ถือจริงครับพ่อ เอ
นี่เบิ่ง
้ยตัวงามเลยครับ
ปากกาครับพี่น้อง
ปากกาปากกา
โอ้มันก็เห็นตัวนึงครับพี่น้องยามมาบักไก่บักเงา
ว่าก็ว่าซะเถอะเนาะพ่อเนาะปีนี้ปากกาน่าจะหลายในระดับหนึ่งครับ
น่าจะแพร่พันธุ์หลายแล้วเพราะมาการกลางคืนก็เห็นหลายๆเลยครับพี่น้องตามขอบมันฝั่งกุดโค้งนะ
ปากกาในน้ำนี่ต้องบอกเลยว่าเขาส่องลงไปเป็นตะเบิงคักเนาะพ่อเนาะ
ลายงามนะลูก
มันจะเป็นลายคือจังปลาเสือปลาแบบ อู้
พวกคล้ายๆปลานิลนี่แหละ
แม่นๆครับพ่อ เราเป็น จังไดล่ะ
ปดหยาเถอะเอาออกทางนี้ก็ได้เอาซอสที่นี่ละลมมาเนาะเบิ่งกันลองเบิ่งเนาะ
งาม ปลดปากกานี่โอ้ระวังยากครับผม ดินมาแต่ละบาทนี่ปักมือซอยเบิดเลยครับ
มันมาทางนี้ใครแน่เขาได้อันนี้ไว้ เขาได้ลบอันสันตะคีมันไว้
ครับ
ถ้าเอาไปทางนั้นเนี่ยมีโอกาสปักมือ ก็เลยจะขอดันออกทางนี้แหละน่าจะออกได้
ยามดามจ้าแม่ หมานบ่
โอ้ฉันก็ได้ปลากาตัวนึงป้านี่ดิ แล้วปลาเบ็ดได้ปลาคอตัวนึงมาลกหญ้าเขาป่ะป้า
บ่ <laughs> มาแต่งหมองงานใส่ใส่
โอ้แตงไว้ได้ว่าพายุสิเขานะเอ๊ะปลดใดแล้วได้ครับพี่น้องบัดนี้ปลากาครับตัวพองามๆนี่ละด่างห้าเส้นห้าครับ อ่ะได้สองตัวละกับปลาเบ็ด <laughs> ยามต่อกันเด้อบัดนี้ มีเกียอีบ่ทางนะ ตอนนั้นคือสีกองๆเข้าไปแล้วครับ
นะ แม่นละตัวครับ
ให้มีห้องยาสิคือบ่
บ่บ่บ่ดอกครับพ่อ
ผมกันเด้อ คงลาดเล่าก่อนพี่น้อง
เป็นหยังพ่อครับคือยัง
แล้วมันดึงเข้าป่ายานอย่างว่าสิ
สงสัยบ่ครับพ่อ
เออมันพอสงสัยนะเดี๋ยวเบิ่งกันนะ
นี่ฝนตกแล้วมันจังได้หลาย อ้ายปลาซิวถือใส่
มันหลุดแล้วบ่ลูก
เท่ใส่อันถังนั่นว่ามันได้อันนี้
ดึงเข้าไปเบิ่งเลิกเลย หลุดแล้วได้เป็นไง
ว่าหัน
มีเห็น
เอาเมื่ออัน
โอ้โห
บ่อันเมื่อหมกแน่บัด
สงสัยรอดตาครับพี่น้อง
เอาอัน ไป
นี่ยังตัวนี้
ยัดเข้าตู้ไว้จักสิเฮ็ดหยังเฮ็ดปลาแดกกันมันสิบ่
ยามอีกก็ได้ครับ
มันตาหนอง ปลาแดกแกนี่
แต่ยิ่งยังใจ
พ่อน้อยใส่เบ็ดอันด่างไว้สองผืนครับผม ผืนหนึ่งอยู่นี่ครับ
คือนึงอยู่พูดล่ะครับดู
อีกผืนหนึ่งอยู่พูนครับผม
โอ้ยตัวนั้นแม่มันเน่าแล้วบ่รู้คือเป็นทรงนั้น
เป็นส่งเลยเหรอครับพ่อ
นั่นดิเห็นแต่โหมันปากกาด้วยนะ
ปากก้าอีกแล้วโอ้ไปทางเขาแล้วครับพ่อนะ
ว่านี่แหละ โอ้ยมายามสายในจักหน่อยครับ คือตะเงียนบ่
โอ้พี่น้อง
เมื่อเช้าผลมาเสิร์ฟเบ็ดแล้วผัดสายเมื่อกินข้าว สักก่อนเนาะอย่างเรามายาม
ว่าน่าจะได้อีกแล้วครับ สุดแล้วครับนี่แนมไปว่าเห็นว่ามันสิมีวีแวววันไหนครับ
นี่คือแล้วเนาะ
ได้กี่ตัว
นี่กับปลาแดกครับผม
เอ็ดปลาเดะได้เยอะเนาะยังแข็งดี
ครับพ่อ
โอ้ได้การ
ฟังท่านนี้ก็มี
สามตัวแล้วลูกเอ้ยปลาด่างได้สอง
ให้กำลังใจครับ สุดจัดปัด หาเส้นหา
ถึกสองตัวพี่น้องเลยปลากาสองตัว
ครับ
ฮะแพ้ไว้นี่ละหาพายุเฮาหาพอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง ไปะบัดนี้ไปยามเส้นพุทธ
นะครับ พ่อแม่พี่น้องขันตั้งใจฟังดีสีอย่างนี้เสียงแบบฟึ่ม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 เลยครับ เป็นเสียงน้ำจากฝายน้ำล้นอยู่ฝั่งทางพูนนะครับประมาณโลกกว่ากับสองโลครับ
ดังไก่อยู่เด้
เบ็ดลังสุดท้ายครับ ยามมาตั้งแต่ฟังทางพุ่นแล้วครับออกมาออกมายามดานแล้วก็มา ตรงนี้ครับ ร้อนครับผม นี่ครับ เบ็ดยางใหญ่ครับ
ก็ได้ลูก
อ๋อไม่ต้องดึงดีครับพ่อ
ฮะ
เอาเลยครับ
เบ็ดดงละห้าบาทนี่
โอ้ใหญ่ครับอีหลีครับ
แต่ว่าปลาเข็งตัวน้อยจังน้อยพี่น้องเอ้ย หมดปลาใหญ่แล้ว
ปลายังมากินมันเนาะหรือว่ามันหลุดออกได้
ปลาคอนี่นะมันเสียวส่วนมากมันตัวน้อยขั้นตัวใหญ่ก็มีค่อยพลาดแล้วลูก
ครับ
ตัวน้อยมันมาเสียวกินก่อน
ใส่ไว้ครับ ไม่ได้มือหนึ่งสิได้เห็นแถบพี่น้องปลาขาวตัวละสิบโลครับ อ่ะหวังผลหวังผลครับ มาครับมา เหลือดางสุดท้ายครับพ่อน้อยสิลงยามครับผม
ได้เต็มกระคุ
ปลาเขาห่มเขาห่ม
เอ้าพอยามแล้วไปโลด
โมแมนมีดางผืนพื้นหนึ่งเด้ที่พอยังมันได้ยาง
นี่เด้
เอาติ
ปลาทรายไปนางถ่ายอยู่ห่ม
ยางอยู่พอหน้าแล้วยามมองก่อน
อ่ะไป
นึกว่าเบิดละ
บ่เขาไปนั่งถ่ายอยู่หัน
นั่งท่าอยู่นี่เลยลูก อ่ะถุงแย่งมือพอเด้อบัด
พอดี
ยังมีแดดฮ้อน
พ่อน้อยบ่ให้ลงครับตรงนี้ พ่อน้อยสิลงโซโล่ครับผม นั่งถ่ายพ่อน้อยครับ ชมวิวครับคลิปนี้ครับ กะว่ามันบันไดครับกับพ่อได้อยู่ได้กินครับผม
มากับคนบ่หมานน่ะวะ
กะทินหน่อย กะ บ่บางสั่นละคนเฮาก็หาอยู่หากินกับมันบ่หมานธรรมดา เนาะ
ฮ้อนนี่ใช่หัวไดโนเสาร์
ใส่ได้ไดโนเสาร์ครับ แต่ว่ามันผีเสื้อด้วยนะครับ
ซื้อมาจากพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์พุ่นเดะ
พาผู้ใดไปเที่ยวครับ
พาแม่กับพ่อไปเบิ่งไดโนเสาร์ แม่เลาอยากเบิ่งไดโนเสาร์
<laughs> ใช่ครับ สิกลับบ้านแล้วบ่ครับ เอาผ้าลงก่อนครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นบ่เห็นหน้าครับ อ่า เอาน้ำให้พ่อกินครับ เป็นยังไงพ่อครับผม ผลงานดามดางผืนที่สองครับ
เจ็ดนี้มีถือจักตัวลูกเอ้ย
โอ้ย
อ่ะเชิญดื่ม
มีถือครับพี่น้อง
นี่แหล้วเนาะครับเนาะ
ผลงานมื้อนี้นี่ละได้สามตัวนี่แหละครับ
ครับ
ผม
หาอยู่หากินกับมีมือหมานมือบ่แล้วเนาะพ่อเนาะ
เออแม่นตัว
มือว่านเฮาหมานมื้อนี้เฮาก็พ่อได้อยู่ได้กินครับผม
เกือบแม่นมีแล้ว
ปนปน
โอ้งามงามเลยพี่น้องว่าแม่นว่าบ่งามในปากกานี่
เอเล่เลย ตัวงามแต่ตัวเดียวแล้วลูกตัวนึงมันเมียเนาเอ็ดประเดะฮะละคือแม่ปางเอ็ดประเดะ
<laughs>
ตอนเย็นเราก็กินปน
อ่ะ ไส้ครับ
ครับ
ไส้หน่อยซอยเดิมล่องฝากพ่อแม่พี่น้องดูไส้เอา
ลูกชายได้ผักเกษตรเต็มคุ
อ่ะสันเธอพอกินน้ำทาได้สัน
เออ พอดีพ่อกินน้ำไส้ฝากพ่อแม่พี่น้องดู
ยกดำเลยแหละ
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะ
ครับ
ได้ปลาสามตัว
ครับผม
กดไลก์กดแชร์กดติดตาม ขอจักแสนวิวก็พอจ้า
โอ้ ยบอดอย่าว่าจังซั้น
สำหรับมื้อนี้กฐินน้อยก็ขอตัวลาไปก่อน
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณครับผม
เฮา ได้นำเสนอสิ่งบ้านๆนี่เฮาก็มีความสุขแล้วครับผม
ครับยิบเดี๋ยวลูก
คันบ่ออกหากินก็บ่ได้กิน
อ่าครับใส่ถ่ายรูปให้ต่ำนะครับ
การหาอยู่หากินก็แบบนี้แหละครับพี่น้อง
ครับผม ขอบคุณหลายๆครับ
บางเทื่อก็พอสมควรอยู่บางเทื่อก็พอได้ป่นครับ
ครับ
ไปกลับบ้านเด้อครับพี่น้องบ้านนี้
บางเทื่อก็ จ้ำแจ่ว
ใช่อยู่ยังได้มากระถินไปครับอยู่
<laughs> กลับบ้านตำบักหุ่งกินดีกว่า